นี่อันนี้ลูกแม่แดง
อืมมันแดง
แดงเดือยนะเหรอ
มันแดงนี่กะ
แดงแดงเมียน่ะ
อ่าแดง
เหลือกี่ตัวเนี่ย
เดี๋ยว
นี่เหลือตัวเดียวตัวเป็น ตัวปูเนาะ
ปู
เหลือตัวเดียวนะครับ เดือนปลาย
อืมเดือนปลาย
ตัวปูเนี่ยจะงามเลยนะ นี่ลูกแม่ได้ก็
เดือ
นี่ปูหมดเนาะ
อืม
สามสี่ห้า เหลือห้าตัว นี่มาตอนกลางคืนนะครับ
ลูกไม้มูลนี่นะ
จะได้ไม่มนอ๋อมนอันนี้สมีสุวรรณนี่
อืม ลูกไม้มูล
มนไม่กี่ตัว
สามตัวนี่
เลี้ยงกันเนาะอ๋อนี่ตัว
สอง
สองตัวสองตัวนี่
อืม
กับตัวนี้
นี่ลูกแม่สาป้อม
อ๋อ
นั่นลูกแม่เดยปุ่นปูมอยู่ปลายปุ่น เนี่ยเด็ดนะ หน่วยหน่วย
นี่โครงสร้างดีนะ
อืมเป็นยังไง อืม
พอดีจะมี ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเลยมาจับ ที่สวนวันค่ำนี้นะครับ เลยอัปเดต ชุดลูกสาวเด็กเสิร์ฟนะครับ ที่มีคนจองไว้เนาะแล้วก็ คนที่ถามหานะครับ
ขาว
อ๋อนี่ลูกไม่เดือยก็ไม่ขาว
อืม
อืมเป็นนอนหก
สองตัวแล้วจะง้ออยู่มั้ย
ไอ้แม่ สอมีสุวรรณกันนั่นน่ะ
อืม
ไอ้มนที่ตะกี้ลูกมันไหมเนาะ
แม่น่ะ
เออนั่นก็
นี่ฮะออกมาได้ยังอีลูก
อ่า ฮะ เฮ้เฮ้นกอ่ะ นี่
เดี๋ยวมือหน้านะ
อืม
อืม ไอ้นี่ผู้ หมอตัวนี้ใช่หมอ
ตัวนั้นงาม
ดูถึงคำจะมา
อืมงามเหมือนอ้ายมันอ่ะ
อืม ไอ้นี่หมอที่สาม อืม
ไปไปไป เดี๋ยววันอาทิตย์กลางวันนะครับจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ